นี่
ใช้กำจักบาทล่ะ
10 หน่วย 10 บาท
10 หน่วย 10 หน่วย
อืมเอ้ย 10 หน่วย
10 บาท
10 บาทหน่วยละบาทแมน
แม่นบ่ล่ะ สวัสดีครับพี่น้องครับพาเข้าสวนอีกแล้วครับ พามาอัปเดตสวนย้ายครับหลังจาก บ่ได้เข้ามาประมาณ1 อาทิตย์ครับ ดูการเปลี่ยนแปลงข้าวโพดเริ่มใหญ่แล้วเริ่มสูงแล้วนี่ครับ พอดีย้ายเราเอิดเข้ามาซอยเอาข้างบักแตงเราขึ้นครับข้างบักแตงเราล่มครับ ใบมันหลายครับก็เลยให้เราเอาใบออกพุ่น พาเบิงบักทั่วครับบักทั่วแล้วว่าเด็กขายพอได้เงินย้อนอยู่ครับพี่น้องครับเนี่ย เป็นหน่วยดกอยู่ครับดกดีอยู่ เมื่อเช้าเราเก็บไปแล้วครับก็เลยหน่วยบ่ใครหลายปานใดนี่ครับ ยังบ่ใหญ่นะครับเนาะ นี่ครับพี่น้องครับ แล้วก็ปลูกแบบใส่ตะข่ายครับตะข่ายเอ็นนี่ครับ ใส่ตะข่ายเอ็นสบายครับมันสิเป็นบ่หกนะครับเนาะถ้าเกิดเขาใส่ไม้มันสิหกครับ เก็บง่ายพร้อมแม่นบ่ยาย
แมน
คุณยายแมนเราวะ ดีบ่ยาย
ฮอนของดีนะดีกว่าบ่อนแต่บ่ใส่ข้ามเก็บยาก
มันเก็บง่ายบ่
มันเหนียวมันเหนียว
เฮ็ดหยังนี่เฮ็ดหยังอยู่ตอนนี้
ไปเด็ดใบมันออกใบมันหนาโพด
ใบมันหนามันล้มตะกี้กับบ่เด็ดเนาะ เด็ดใบแก่มาเด้ออย่าเด็ดใบอ่อนมัน
เก็บใบมันออก
ใช้ระบบแตงเป็นหน่วยจังไหนบ่เบิ่งกันน่ะหน่วยใหญ่บ่
วัน
เอาไปขายเบิดแล้วบ่
เก็บไป ซุมือซุมือ
เก็บซุมื้อแล้ววะ
เออเก็บซุมือ
เอาเบิ่งกันหน่วยใหญ่ๆหน่วยแก่ๆมันน่ะโอ
อันนี้แก้
ย คักแท้ยาย
อีทั้งนี้ก็มีหลายอยู่มันอยู่ตรงไว้ลงฟังพุ่น
ผู้ ฟังพุ่นติ
นี่นี่นี่บอล
โอ้มันออกไม่ไกลแล้ว
มันเอาไปไกลว่าติ
บ่เป็นหยังดอก
เก็บ
มันแต่หน่วยอ่อนสิบ่
นี่นี่นี่หน่วย
ข้างมันล้มลงครับเพิ่งเอาพักกันดันขึ้น
เนี่ยนี่หน่วยใหญ่มันนี่เห็นบ่
ใส่
นี่ นี่
โอ้นี่
เออนี่หน่วยใหญ่
ขายยากบ่
บ่
ขายบ่ยากติ
ขาย บ่ซุมือ
ขายบ่ซุมื้อโอ้ดีดีดี
เขาว่ามันบ่ได้ฉีดยาเขาก็กินกัน
บ่ฉีดยาเนาะ
เขาบ่กินของ
ผักธรรมชาติหดน้ำอย่างเดียวยายวะ
หดอย่างเดียว
ปุ๋ยอยู่ไสยาย
ปุ๋ยบ่ได้ใส่ได้ล่ะ
บ่ได้ใส่ติ
บ่ดินมันงามเอง
โอ้ นี่เด้ใจเด้ปุ๋ยเจ้านี่
มันเป็นดินใหม่ใส่ล่ะ
ใช่เด้
อ๋อนี่บ่
เออปุ๋ยเจ้า
อันนี้แล้วนี่
ดีขนาดเนาะ
ดีเลยปุ๋ยนั่นนี่
นี่ล่ะเกษตรอินทรีย์เขาเอิ้นนี่
งามเอง
งามเอง
มันดินใหม่นะบ่ต้องใส่หยังเลย
เสียแต่หดน้ำบ่ไหวเนาะยายเนาะ
ฮะ
บักทั่วเป็นจังไดบักทั่วนี่
โอ้เก็บหมดนั้น
มารีวิวบักทั่วกันน่ะเก็บจังไดสิเก็บหน่วยซ้ำใดให้ยามเก็บขายเนี่ย
เก็บรุ่นนี้แล้วมันจะขายง่ายนี่รุ่นนี้
รุ่นใด รุ่นนี้มันน้อยพอเด้อ
เจอกันหน่อยพูด
ใหญ่ก็จักหน่อยเนาะ
แต่คนใหญ่กว่านี้หน่อยนึงแต่คนเขาก็สอบบางคนก็สอบแบบนี้
ใช้กำจักบาทล่ะ
10 หน่วย 10 บาท
10 หน่วย 10 หน่วย
อืมเอ้ย
10 บาท
10 หน่วย 10 บาทหน่วยละบาทแมน
แม่นบ่ล่ะ โอ้ยขายได้อีหลีน่ะ
ได้ดี
โอ้บ่ธรรมดาเด้อครับ <laughs> พันธุ์บักทั่วก็บ่ได้ซื้อเก็บพันธุ์เก่ามันบ่ยาย
พันเก่า
พันธุ์เก่าจากที่ปลูกรุ่นที่แล้วครับ
ดูตรงลงไปแล้วพระเจ้าพันเก่าเบิด
นี่ซ้ำนี่บ่
นี่ก็เรียรุ่น
10 หน่วยนี่ตรงนี้ยาวๆงามๆมันเนาะ
เอองามๆแบบนี้เลยต้องรุ่นนี้
ผักอินทรีย์ครับขาย เพราะว่าคนซื้อเพิ่นก็ฮู้ครับยายเราบ่ใส่ปุ๋ยครับเพราะว่านี่แหละครับคนในหมู่บ้านครับ
มือมามือนึงจะว่าสายมันโดกหลายนะ
น้องลายบ่
โอ้ยเจ็บไป2 มือไปหาหมอบ่ได้มาเจ็บเขาลกขนาดโอ้จะตกใจว่าจะคักเถอะ
<laughs> ตื่นๆเลยว่าเตี้ย
ตื่น
หน่วยหลายหลาย
เป็นหน่วยหลายไปหาหมอเขา
เป็นจังได๋ล่ะใส่ตะไคร้กับใส่ไม้มันเป็นตาใส่บ่ตะไคร้นั่นนี่
ตะไคร้ก็เป็นตาใส่อยู่มันง่าย
มันง่ายบ่
แต่มันอันนี้เขาก็เอาออกใหม่เฮ็ดใหม่
เอาออกเฮ็ดใหม่
เฮ็ดใหม่
อันนี้ไม้มันบ่ดีซื่อเนาะไม้มันจากห่างไปหน่อยนึง
มันห่างเดี๋ยวซื้อมาเสริมอีก
ไม้มันน้อยมันห่างนำ บ่งนี้มันหาไม้ยากเนาะยายเนาะ
หายาก
นี่เนื้อบักถั่วแล้วครับ
แต่ว่าต้องถือแจกเบิ่งท้องผลแจกเบิ่ง
ใส่ล่ะ
นี่
โอ้ยฟังพุ่น
เออบ่ต้องไปเบิ่งฟังหุ่นกัน
มันไปบ่ได้แล้วทางพุ่นมัน ทางพุ่นมันโดกครับพี่น้องครับนี่เห็นบ่ นี่บักถั่วนะครับฟังพุ่น
นี่รุ่นนี้เขาต่ำนี่รุ่นใหญ่นี่
นี่นู่นนี่แซ่บนู่นข่อยจับอยู่นี่แม่
รุ่นนี้แซ่บนี่รุ่นนี้นะ
ใส่
นี่เห็นบ่นี่
โอ้นี่นั่นล่ะแซ่บนู่นอัน
ใหญ่
เริ่มสิแก่นี่ล่ะมันตำแซ่บ
ตำแซ่บ
มันฉ่ำน้ำนะ
มื้อนึงไปหาหมอกลับมาว่าตกใจว่าปุ้ยว่ะ
ตกใจเลยว่าติ
มันใหญ่มันยาวมันก็โดนเอ็นโดนเอ็นแล้วมัน
แม่นบ่
สิล่มนะ
ติดใจบ่ปลูกบักถั่วซับปลูกบักถั่วบัดนี้
บ่
บ่ติดใจเลยขายดีพร้อม
ขายดี อันนี้คนจริงเขาก็ว่าจั่งใดฮู้บ่
ว่าเดี๋ยวล่ะ
เขาก็ว่าเราปลูกเราบ่ได้ฉีดยา มันเป็นแบบของสารปลอดสารพิษเขาพูดจังซี่นะ
แม่นบ่
ก็เลยขายดี
ขายดีเลยบัดนี้
ขายดี
โอ้เขาก็บ่ได้ฉีดอีหลีเนาะ
เขาก็ซื้อเขาซื้อไว้เขามันนอนสอบตำสมอยู่แล้ว
แม่นบ่ มักสีดาเป็นไงมักสีดาเฮาเนี่ย
นี่เด้มักสีดา
ใช่ป่ะ
เริ่ม
ได้หดน้ำให้จักเทื่อบ่ล่ะ
หดเรื่อย
หดเรื่อย
หดเรื่อยหดกันหดทั่วก็ต้องหดพวกนี้
แม่นบ่ นี่ครับหลังจากผมตัดกิ่งออกนะครับเนาะเริ่มแตกยอดใหม่แล้วครับเนี่ย
สัตว์มันมีเพี้ยนี่ติ
เฮ็ดจังได๋เอา
มันมีเพี้ยน่ะก็เอายาสูบนะ
เอายาสูบ
เอายาสูบ
โอ้สูบบ่ได้ใส่อีกเนี่ย
ยาเส้นเนาะเส้นน่ะนะ
ยาเส้นยาเส้นนั่นล่ะ
ยาเส้นแล้วก็ใส่ซันไลต์หน่อยหนึง
ใส่ซันไลต์
บ่ใส่ก็ได้นี่บ่ใส่ก็ยังตายอยู่
ซันไลต์เฮ็ดหยังให้มันจับใบบ่ซันไลต์เนี่ย
บ่ต้องใส่ดอก เขาว่าเขาแนะนำมาให้เอาซันไลต์ใส่ก็เลยบ่ใส่
ซันไลต์นั่นเพิ่นใส่เพื่อให้มันจับใบ
บ่จับใบบ่
เวลาเฮาฉีดไปเนี่ย
เออ
อันพวกยาฉุนเนี่ยมันจะมาจับอยู่ในใบบักถั่วจังซี่ เวลาแมงมันมาเกาะแมงมันก็บ่ชอบกินจังซี่นะ
แล้วมื้อนั้นเอาอันยาฉุนอย่างเดียวมาฉีดเอ้า
ก็ได้คือกัน
ได้คือกัน
แต่มันสิบ่เกาะใบอะนะ
โอ้บ่เข้าใจ
ถั่วครับยายเนาะ โอ้ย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 ข่อยของเคี้ย
มันดีกว่า บ่ได้เสียเงินหลายไปส่งไปซื้อยาสูบยาเสพยาหยังก็ยาแบบอันตรายนะ
เฮาก็ซ้ำธรรมชาติเฮานี่ล่ะดีแล้ว
ธรรมชาตินี่ล่ะ
เอาซ้ำมันได้นี่ล่ะ
เออ
เออใบได้แก่ก็เก็บถิ่มไปยายเนาะ แก้วบ่ยาย
แก้วเลยแล้ว
ซาปลูกซาบักถั่วนี่
โอ้ปลูกบ่เซาบ่ได้ดอก
ซาบ่ได้
ได้เงินได้ทองได้มีเงินเก็บกับต้นนี่ล่ะ
เตี้ยบักถั่วนี่เตี้ย
เออ
โอ้ มึงเดียวละบ่แม่นน้อยๆนะครับเนี่ยแต่ผุนยาวสุดพุ่นนะ พันธุ์บักทั่วเนี่ยเก็บมาปลูกต่อได้จักรุ่นแล้วเนี่ยปลูกมาจักรุ่นแล้วเนี่ย
สามรุ่นน่ะ
หมายถึงว่าเก็บพันธุ์ต่อมานี่เนาะ
ต่อมาเรื่อยๆเออสามรุ่น
เป็นพันธุ์ที่บ่ได้ซื้อจากตลาดครับ
บ่นี่เริ่มนี่ก็เก็บไว้แล้วมันก็แก่ไปน้ำแน่น่ะ
หน่วยจังไดหน่วยมันผิดเพี้ยนไว้บ่มันสั่นมันจังไดบ่
บ่มันก็ยาวอยู่
ยาวคือเก่าบ่
ยาวคือเก่าก็ดึงดูนี่
โอ้ดีๆๆอนุรักษ์ไว้เด้อโอ้ยาวนี่
นี่เอาพันธุ์มันนี่เออนี่พันธุ์นี่
ปาด
เออ
หน่วยนี่ยาวคาศอกพุ่นเด้อนี่
เออนี่ค่ะใส่เอาพันธุ์มัน
พุ่น
ถ้าเราจงไว้มันก็สิยาวแบบยืดออกมา
ยาวเนาะ โอ้แจ๋วแจ๋วแจ๋ว พูด
ยาว
ประมาณนี้หน่อยคันไปขายถึงไหนได้จักกรัมเนี่ย
ขายบ่
เออ
มีมือนึงขายได้230
อ๋อประมาณ10-20 กรัม
23 22
20-30 กรัมพุ่นละเนาะ ถ้ามันเก็บเต็มที่มันมายาย
แต่เก็บเต็มที่หลายๆแล้ว
เสียที่แต่หดน้ำเอาไว้นะมันแรงเนาะ
มันแรงมันหดบ่ไหว
ใส่แห้งหดอย่างเดียวเนาะ
แห้งแต่แห้งหด
พุ่นเห็นร่องน้ำบ่ครับพี่น้องครับ เราผู้เฒ่าครับเราก็เฮ็ดไป
ทั้งเลี้ยงหลานพร้อม
เร็วเลี้ยงหลานพร้อมติเจ้าคือเก่งแท้
โอ้มันบ่ได้ มันบ่ได้เฮ็ดแตสวนเด้มันเลี้ยง
โอ้
มาแป๊บๆก็เขาเออเขาไปหาหลาน
เตี้ย ไปหาหลาน
หาหลานเออ
มีหลานจักคนล่ะเลี้ยงอยู่น่ะ
โอ้ยเลี้ยงผู้หนึงก็หลายอยู่แล้วแต่ว่าลูกบ่เดี๋ยวมาเลี้ยง เขาอยู่นครนแม่เขา
เตี้ยโอ้
เลี้ยงผู้หนึง
เลี้ยงผู้หนึงเตี้ย
เออ น้องอยู่น้ำก็ต้องยังเว้นเขาไปอยู่น้ำหลาน
เก็บเฮ็ดหยังหน่อยเน็ตเคลียร์มันถิ่มซะเหรอ
บ่ใบแก่มัน
<laughs> ใบแก่มัน
นี่รองาม
มีหยังขายแหน่เดี๋ยวนี้
ขายบักอื้อน้ำแล้ว
มีบักเอือ
บักอื้อแล้วก็บักคุ้งซุกบ้างอิหยังบ้างเออ
บักฮงสุก
ขาย
โอ้สารพัดเนาะยายเนาะผักบุ้งเก็บขายได้เนาะ
ผักบุ้งก็ขายได้มื้อเช้าเก็บออกไปบ่ขายได้คนขอซื้อก็ขายตัวเนาะเอ้า
ขายเพิ่นตัวเนาะเพิ่นก็ดีละ
ก็เริ่มถามว่าเอ้าเจ้าสิซื้อซะบ่เออเอา
เอา
ก็เอาว่ะ
จัดเลยบัดเตีย
จัดเลยหั่นตัว บอกพี่ก็พอบอกพี่
<laughs> เออ
บอกพี่
ช่วงนี้ปล่อยมันว่างเฮ็ดหยังเนี่ย
ตอนนั้นยังว่าปลูกของบ่เบิดนี่กำลังลงใหม่น่ะเห็นเนาะ
ปลูกไม้แล้วโอ
นี่เริ่มใหม่แล้วเริ่มใหม่แล้วซ้ำนี่
้ซ้ำเลย ซ้ำเลยบัดเตีย
เออแต่ต้นนี้มันแก่ต้นนี้เอาออก
นำมันเลย ว่าไง
ต้นนี้ก็เป็นหน่วยต่อเขาก็เก็บขายได้ต่อ
นี่เดี๋ยวโอ้ยช่วงนี้ก็งามเลยนี่
งามบ่โอ้ยอยากให้มาทายมือไปหาหมอกลับมาเลยโอ้โหสุดยอด
สุดยอดเลย
เออ
โอ้
เดี๋ยวเราพูดราคาสิลดราคา
มีทุกอย่างเหมือนกันเนาะ
อืม
นี่มันหยังนี่มันหยังนี่
มันนั่นมันญี่ปุ่น
เอาหันหูบานนี่ มันญี่ปุ่นโอ้เราหูจักของมันญี่ปุ่นเหมือนเด้อ
มันญี่ปุ่นเด้อนี่อันนี้แบบ
คือว่าขยายพันธุ์เนี่ย
หน้าฝนก่อนตอนนี้ขยายบ่ไหว
หดบ่ไหวหดบ่ไหว
หดบ่ไหวแต่ซ้ำเอาซ้ำนี่ซะก่อน นี่เห็นบ่นี่
ยายเราเอิ่นมา ทั่วไอ้ออกปักแตงมันล่มแล้วยายเนาะ
แตงมันล่ม
ใช่หลับมองไหนล่ะสิเพิ่นเบิ่งกันน่ะมองไหนมันล่ม
นี่แหละมันล่มเอาขึ้นล่ะ
เอาขึ้นแล้วเนี่ยเอิ่นมาซอยเอาขึ้นครับก็เลยได้เข้ามาเบิ่งเรา เลยพามาอัปเดตสวนเราครับ
อ๋ออีกจักหน่อยจะขายบ่เจ้าบ่ฮู้จังอีหยังเจ้า
บ่
เอาอันสมว่าไอ้ทั่วเบิดก็ขายข้าวโพดต่อแม่น้
โอ
ขายข้าวโพดต่อบัดน่ะ รุ่นใหม่เป็นหน่วยก็ขายบักแตงต่อมาถึงก็จังสิมีเงินเก็บนะ
นี่ขนาด ใส่กระป๋องหดน้ำแล้วเนาะยายเนาะถ้ามีแบบอำนวยความสะดวกเนาะมีเครื่องสูบหยังสิคือสิสบายเนาะ
เออ โอ้ยมีน้ำสูบมันสบาย
สรุปแล้วไปตะปลูกบ่ทั่วนี่
ไปตะปลู ดู
เป็นตะปลูก
ก็จะปลูกอยู่เฮาบ่ได้ลงทุนหลายนี่ลงทุนแต่แฮง
อีหยังขายดีที่สุด
ถั่ว
บักถั่ว <laughs> ขายง่ายเด้อ
ขายง่ายแตงก็ขายง่ายกัน
บักแตงบักถั่วเนาะอันดับ 1อันดับ 2เนาะ
แตงระดับ 2
แตงอันดับ 2
เพราะว่าเก็บไปคู่กันมันก็ขายเบิดสำคัญซุมื้อได้ล่ะ
โอ้
เก็บไปขายซุมื้อก็ขายเบิด
โอ้พุ่นทั้งพุ่นกับแม่นบ่แม่นพุ่นน่ะไปเบิ่งกันน่ะ
พุ่นกับแม่
ไปเบิ่งไปเบิ่ง
บักเขียกับมันบักเขีย
บักเขือยังบักเขือคืน
โอ้ เป็นบักเขียคืน
แน่นอนเนาะมีเถียงนาเหรอตัวนี้
เออเถียงก็มี
โอ้
เอาหลานมาค่ะมัน
หลานมาพักอยู่นี่เตี้ย
เดี๋ยวเห็ดตาเตามันก็ออก
พี่น้องครับ
เห็ดตาเตาอีก
วางให้กับอุปกรณ์ผมนั่นแหละครับ <laughs> อุปกรณ์ก็เสื่อมเบิดบ่ได้ใช้จักเทื่อครับบ่ใครได้ถ่ายวิดีโอนะครับเนาะยากงานยากการกัน โอ้นี่ขันใส่ไม้สิเป็นสภาพนี่เนาะยะเนาะ
เออใส่ไม้มันสิเป็นสภาพ
<laughs> มันสิเป็นสภาพ
บ่ลอง
โอ้สรุปแล้วใส่เอ็นกับใส่ไม้อันไหนดี
เอ็นแล้วดี
ใส่เอ็นดีเนาะสบายเนาะมันเบิ่ง
ต้องใส่หลักแข็งๆ
แต่ว่าต้องเฮ็ดหลักดีๆมันผิดหม่องหลักอย่างเดียว
ใส่นี่ใส่
เนี่ยไม้มันสิเป็นจังซี่ล่ะย่างไปย่างมาตำอีกเด้อ
ที่จริงมันหน่วยดกเด้
มันดกบ่
ดกนี่เห็นบ่นี่มันจะเป็นวันนี้ไม้มันทำให้ตัวมันยืด
เด้อ
เห็นบ่นี่มันเห็นบ่นี่ ดกคือกัน
มีหยังอีกอะบัดนี้วันนี้บักสีดาครับงามงามงามแล้วเบิ่งบักแตงออกหน่วยแล้วบ่นี่
เริ่มออกแล้ว
ใส่ตัวกันบ่เนาะโอ้พี่เด้ออกหน่วยอีหลีตัวนี้ใส่ล่ะ
นี่เด้หน่วยหนึง
พันธุ์ใดนี่
พันธุ์ไปโดหยังก็แม่นบ่
ตอร์ปิโด
โดโด
โอ้เปิดให้เบิ่งกันน่ะบ่เห็น
นี่เด้
เปิดออกซื่อๆหน่อยเดียว
นี่
โอ้จองเด้อหน่วยนี่
เออ เอาเถอะ
<laughs> มีหน่วยเดียวนี่โอ้พุ่นน่ะพุ่นแฮงงามพุ่นน่ะ
หน่วยหนึ่งงาม
โอ้นี่บ่
นี่
โอ้หน่วยนี่งามเด้อยายหน่วยนี่
งาม
อย่าให้พลาดเด้อหน่วยนี่จอง
จะพลาดเหรอ
อย่าให้พลาดจองเด้อนี่
หน่วยเนี่ยบักหลายนึงเป็นหน่วย
ใส่
นี่เด้หน่วยหน่อยมันนี่สองหน่วย
โอ้สองหน่วยคู่
เนี่ยผักบุ้งเก็บซ้ำก็ได้20 บาทได้
เออดีแล้วดีแล้วที่มีรายได้
เขาขอซื้อขายแล้วเนาะเอาเจ้า
ขายเพิ่นโลด
เออเอาก็เอา
ไอ้อย่างนี้โอมันญี่ปุ่นของพี่เพิ่นบ่นี่
มันของญี่ปุ่น
อันนี้ของพี่อีกเจ้าหนึงครับเราปลูกพูนครับหลายคือกันครับของเราเฮ็ดดีคือกันครับ ของยายเราสิอยู่โซนทางพี่เนาะยายเนาะพี่เห็นน้ำเห็นอยู่นี่ครับฟังที่เป็นยังไงบักฟักทองบ่
ฟักทองกำลังออกลูก
กำลังออกลูก
รุ่นใหม่อีกแล้วนี่
โอ้
รุ่นใหม่
นี่ครับบรรยากาศกว้างๆพอได้อยู่ได้กินพอได้ <laughs> นี่ข้าวโพดยังข้าวโพดยังนี่
เอ้ยข้าวโพดเลี้ยงๆนะข้าวโพดยัง
ข้าวโพดหวาน
ข้าวโพดหวาน
โอเค
ทั้งนี้ก็ลกนะคุณก็ลกเด้
พุ่นน่ะข้าวโพดแล้วใหญ่แล้วทั้งพุ่นคลิปนี้ไปสำเร็จครับพี่น้องครับพามาอัปเดตสวนยายครับพอดีเราเอิญมายกอันข้างบักแตงซอยก็เลยพาพี่น้องถือโอกาสมาเบิ่งน้ำครับยายเราก็ยังสิแล้วครับยามสดๆเรามาหดสวนเราก็เข้าไปเลี้ยงหลานเราต่อ เรา ล่าสุดนี่เรามีเถียงนาได้ครับพูดเบิ่งกันนะ
งามบ่
แก้ววะ แก้ว <laughs> ขอบคุณพี่น้องที่รับชมครับ ขอบคุณที่กดติดตามกำลังใจครับเนาะ พี่น้องมาพ้อกันทีแรกก็ฝากกดติดตามไปเด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้นะครับ นี่แหละครับ ชีวิตคนสร้างฝันครับ ขายของ ขายของเนี่ย ยายเรามีปัญหาเราเอิ้นมาซอยกับมาซอยเราครับ มาซอยยกค้างบักแตงให้เราครับนั่นนะ ยกขึ้นแล้วเรียบร้อยแล้วพุ่น
เรียบร้อยแล้ว
แล้วเหรอยายเนาะ อ่ะ ไปแล้วครับพี่น้องครับ สวัสดีครับผม